วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่บริเวณสวนหย่อมทางเข้ามูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เมตตาบารมีริมถนนมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการนำป้ายกำหนดการพระราชทานเพลิงศพนายกรีพงษ์เทียมเสวตหรือสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติ และพระเอกระดับตำนานของไทย มาติดตั้งไว้เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ภายหลังจากที่สรพงษ์ได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ด้านนางดวงจิไทยสงฆ์ภรรยาพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้นำร่างตั้งไว้ที่วิหาร ซึ่งเป็นพุทธสถานที่สรพงษ์ทุ่มเททั้งชีวิตและจิตใจ ด้วยความศรัทธาในองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สร้างขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จนกลายเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน โดยนักท่องเที่ยวเรียกสถานที่แห่งนี้จนติดปากว่าวัดสรพงษ์โดยบางคนก็เรียกวัดหลวงปู่โตสีคิ้ว ซึ่งทางคณะกรรมการมูลนิธิได้มีกำหนดจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพสรพงษ์ที่เมรุชั่วคราว ภายในมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นเวลา สาม วัน ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน